เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยครับกับ Fortuner โฉมหน้าแชมป์ที่พี่ๆหลายๆคนตามหาครับผม คันนี้ปี สองพันสิบสอง ได้ชุดแต่งมารอบคัน รถยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับ เข้ามาแบบไหนก็เป็นแบบนั้นเลย สนใจรีบจับจองกันเข้ามาก่อนนะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม เลยครับผมโอเคครับผม สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านชาวรถครอบครัวด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วในช่องรถบ้านบูมบูม ที่จะมารีวิวรถ Fortuner นะครับ เจ็ดที่นั่งรถ พี พี วี รถครอบครัวนะครับ วันนี้เราอยู่กับรถเข้าใหม่ที่ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพเลยนะครับ เข้ามาแบบไหนก็เป็นแบบนั้น อันนี้พี่ๆเขามาถ่ายรูปกันไว้ก่อน และผมก็ถือโอกาสนี้มารีวิวให้ชาวรถครอบครัวเราดูกันครับ เป็น Toyota Fortuner โฉมหน้าแชมป์นะครับ สามจุดศูนย์ ตัว V โฉมหน้าแชมป์เครื่องยนต์ สามพัน ครับผม แล้วก็ได้ชุดแต่งสเกิร์ตมารอบคัน สีบรอนซ์เงินแบบนี้ครับผม รถคันนี้เป็นปี สองพันสิบสอง ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับผม โฉมหน้าแชมป์ที่พี่ๆตามหากัน ใครสนใจจับจองเป็นเจ้าของก็อย่าลืมติดต่อกันเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ครับผม เบอร์นี้สามารถใช้แอดไลน์ได้เลยนะครับ มาครับ มาดูรีวิวกันแบบคร่าวๆ ตอนที่พี่ๆช่างจะเอาไปเก็บสภาพกันนะครับ นี่ครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ครับ กระจังหน้าโครเมียม แบบสไตล์โฉมหน้าแชมป์ครับ ระบายอากาศได้ดีๆ ก็มีกระจกด้านหน้านะครับ ติดมาให้ มีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ ที่โคมเป็นสีดำครับผม กรอบโคมไฟสีดำ นี่ครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวติดมาให้แล้วด้วย แล้วก็ตรงขอบประตูด้านล่างนะครับ มีโลโก้โตโยต้าครับ เป็นชุดแต่งของเขานะครับ อันนี้คือเดิมๆโรงงานเลยนะครับ ทางเรารับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำแน่นอนสำหรับรถทุกๆคันของบริษัทเพชรยนต์ของเราครับผม สีเดิมๆ ไม่มีตัดแต่งตัดต่อเครื่องยนต์ครับ ด้านหลังนี่ครับ ระบบไฟติดครบทุกดวง ไฟเบรก หลอดฮาโลเจน โคมไฟใสๆ ไฟถอยนี่ครับ ติดครบทุกดวง ด้านบนมีสปอยเลอร์ที่มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ครับ แล้วก็ไฟทับทิมด้านล่าง ด้านล่างจะเป็นสเกิร์ตเหมือนกันนะครับผม นี่ครับ รถขับได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหา เจ้าของคนเก่าดูแลรักษามาอย่างดีครับผม เพราะว่าทางเราคัดเกรดคัดสภาพทุกคันครับผม ได้เครื่องยนต์ สามพัน แน่นๆ ฟิตๆครับผม เดินทางกันได้อีกยาวๆ ใช้งานกันได้ยาวๆเลย ด้านบนฝากระโปรงก็เป็นเดิมๆนะครับ เป็นช่องระบายอากาศ ช่วยให้เครื่องยนต์ไม่ร้อนจนเกินไปครับผม คันนี้มีคิ้วกันสาดมาให้ด้วย แล้วก็ด้านบนหลังคาเป็นที่ติดแหลกนะครับ แหลกหลังคา ในส่วนของช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างเดิมๆครับผม ไม่มีสนิมเกาะแม้แต่นิดเดียว ล้อก็เป็นล้อเดิมๆของ โตโยต้า นะครับ สี silver ที่เห็นกันอยู่ เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับผม ยางก็ดอกยางยังแน่นๆลึกๆอยู่ แต่ถ้า พี่ๆที่จับจองเข้ามาไม่พอใจนะครับผมสามารถเปลี่ยนเป็นยางปีใหม่ๆให้ได้ เอาไปเลยฟรีๆครับผม สำหรับพี่ที่จับจองกับผม มาต่อกันที่ด้านหลังของตัวรถนะครับ เดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดู เป็นระบบอัตโนมือนะครับ แต่ว่าเปิดง่ายๆ ไม่ต้องออกแรงเยอะครับ เบาะด้านหลังสามารถพับได้นะครับ สำหรับพี่ๆที่สัมภาระเยอะไว้ใช้ขนของนะครับ ไม่มีผู้โดยสารก็สามารถพับเบาะเก็บได้ มาดูห้องผู้โดยสารฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่าครับ
แต่มาดูความน่าสนใจของอัลบั้มนี้นะก็มีใครมา
นี่ครับคุมโทนด้วยสีเบจ เดิมๆของ
เอ่อส่งเสียงนะครับเป็นแบบ
โตโยต้าเลยนะครับผม
voice เป็น vocal
เรียบหรู แล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน
จากศิลปินที่มาให้เสียงในอัลบั้มนี้มีใครบ้าง
นี่ครับสามารถ control เสียงได้ ปกติเลยครับผมใช้งานได้ทุกอย่างปกติ รถสภาพดีๆเดิมๆ ทางเรารับประกันโครงสร้างครับผม เครื่องเกียร์ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าครับผม เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี ของ Fortuner คันนี้เป็นยังไงกันบ้าง อันนี้คือให้ดูแบบเรียวๆเลยนะครับ สำหรับพี่ๆที่ชอบความแรงนะครับ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นี่ครับ ฝาเดิมๆ Toyota ดี โฟร์ ดี นี่ครับ มีฝุ่นอยู่บ้าง อันนี้คือเรียวๆจริงๆเลยนะ เพราะว่ารถยังไม่ได้เก็บสภาพ แต่สังเกตที่คานหน้าครับผม ไม่ได้มีร่องรอยของการชนเลยคันนี้ น็อตเดิมๆ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ ของเหลวทุกอย่างอยู่ครบ ไม่มีการรั่วซึมนะครับ พี่ๆท่านใดที่อยากจับจองเป็นเจ้าของนะครับ รีบติดต่อกันเข้ามานะครับ เพราะว่าโฉมหน้าแชมป์นี่มาไวไปไวมาก ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ครับผม และก่อนไปก็ขอฝากพี่ๆกดไลค์ กดติดตามให้กับผมด้วยครับ และอยากให้ผมรีวิวคันไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ